สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ FC ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ แกงไข่มดแดง แกงไข่มดแดงเด้อ นี่บ่ได้จ้องให้เบิ่ง ตอนเฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ แกงไข่มดแดงไข่ปลายมัน มันยังบ่ทันได้ตึง คืออยากเลยแกง คิดว่าสิมาใส่อ่อมขี้เหล็ก ยาดอกว่า อ่อมขี้เหล็กอ่อนน้ำมันหลัง เลยแกง อุ น้ำน้อยหนึ่งอะนะ นี่ก็ส้มผัก แม่หมอนเฮ็ดนั่นแหละ ยังบ่เบิด เอามากินอีก <laughs> นี่ก็บักหุ่งสุกจากต้นเนาะ มากินนำแม่หมอนเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคน ขอบมกขอบใจเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจที่ให้กำลังใจเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่คำดีๆ คอมเมนต์มาให้แม่หมอน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน บุญคุณยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว ที่แม่หมอนเฮ็ดมาทุกๆ มื้อนี้ก็มีจุดๆ นี้ก็ย้อนพี่ย้อนน้อง ย้อนลูกย้อนหลาน ย้อนหมดทุกคนเนาะ FC หมดทุกคน ที่เข้ามาใหม่หรือเข้ามาเก่า ขอให้โชคดีเด้อ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา ต่อหน้าไปกะสงกรานต์แหละเนาะพี่น้อง ยังบ่เฮิงปานใดกะสงกรานต์ละ <laughs> มีแต่สิ่งดีๆ ต้อนรับปีใหม่วันสงกรานต์ต่อหน้าเนาะ ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย ใส่แมสเด้อ รักษาเนื้อรักษาตัว โควิดมันมาทางอากาศ <laughs> ย้านเด้อพี่น้อง บ่ย้านยังย้าน โควิดไปทางใดก็ได้ แม่หมอนบ่กล้าไป ออกข้างนอกข้างหน้าก็บ่กล้าไป หลายคน ไปตลาดก็สวยๆ แม่หมอนจั่งไปได้ ให้คนเมือหมด คนน้อยแม่จั่งไป คนหลายแม่หมอนก็บ่กล้าไป ย้าน เราต้องรักษาตัวเฮาไว้เนาะ ป้องกันตัวไผตัวมันนั่นล่ะ มากินข้าวนำกันตอนเช้า ตอนเช้าก็สวยแล้วล่ะ <laughs> บ่เช้าแล้ว <laughs> มา คันแม่หมอนเว้าหยังออกไป ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อ สิ่งทุกอย่างเนาะ อย่าถือโทษโกรธเคืองแม่หมอนเด้อ <coughs> ส้มผักกะแซ่บ กินผู้เดียว กินก็กินแล้ว กินแกงปลา แกงปลาจ่งไว้มื้อวาน เพิ่นก็มาอุ่นกินมื้อเช้า หมอน้อยก็ขึ้นไปเฮือนไปลงพุ่นละ ถามเรื่องเวียกเรื่องงาน เพิ่นจะให้เฮ็ดหยัง น้ำไห้น้ำหน้าเพิ่นนั่นล่ะ คั่นใส่ กะหล่ำใส่ถั่วงอกน้ำ ใบกระเทียมน้ำ <laughs> อันนี้ก็แกงใส่ดอกผักบัว ไข่มดแดงนี่ ใส่ดอกผักบัว ใส่หัวผักบัวน้ำ ผักนางตู แซ่บ ไข่มดแดงก็บ่ได้ถืกเด้อพี่น้องแพงได กล่องน้อยๆยัง 10,000 กีบ ไข่ตัวมันตึงล่ะค่ะ กล่องละ 10,000 กีบ 40 บาท อันตัวน้อยๆนี่ค่ะ กล่องละ20 บาท 5,000 กีบเพิ่นขาย หนาวพี่น้องเอ้ย ลม แดดอยู่หักลม หนาว อากาศเย็น กินข้าวกับหยังน้อพี่น้องทางประเทศไทย <laughs> ทางประเทศไทยทางเมืองนอกกินข้าวกับหยังน้อ กินฮอดหมดทุกคนเด้อ กินฮอดหมดทุกคน สิแม่นแนวใดมากอะ แม่หมอนบ่ได้ฮ้าย ฮ้ายไปเฮ็ดหยังเนาะ แบบเพิ่นว่า คือเพิ่นบ่เข้าใจเฮาก็แล้วกันเฮาบ่ควรสิฮ้ายเพิ่น เพิ่นบ่รู้จักว่า วิถีชีวิตในครอบครัวเป็นแบบใด แค่เพิ่นเบิ่งภายนอก บ่รู้เรื่องภายในเนาะ แล้วเฮาก็บ่จำเป็นสิฮ้ายเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นเม้นมาแบบบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เว้าใส่หั้นนะ อันนี้แม่หมอนบ่ฮ้ายเด้อ บ่ฮ้ายเพิ่น เพิ่นบ่รู้เรื่องนำเฮา คนเฮาถ้าบ่ได้อยู่นำกันน่ะบ่รู้ดอกอันใดเป็นอันใด มาหากัน มาเยี่ยมมายามกันถ้าอยากรู้ ความจริงว่าแบบใด เป็นแนวใด ด่านเปิดมาโลดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมายามแม่หมอนมาโลดว่าแม่หมอนอยู่แบบใด แม่หมอนกินแบบใดชีวิตแบบใดกับลูกกับหลานอยู่แบบใด จั่งสิรู้จักเนาะถ้าซั้นบ่รู้เด้พี่น้องเอ้ย มาโลด แม่หมอนสิเฮ็ดกับข้าวสู่กิน <laughs> อยากกินหยังแม่หมอนเป็นกุ๊ก อาหารบ้านเฮาได้แหละอาหารลาวๆได้ <laughs> อาหารนอกแม่หมอนเฮ็ดบ่เป็นเด้อ แม่หมอนน่ะลืมหมดแล้วที่ผ่านมาลืมหมดแล้วบ่มีในใจแล้ว คิดว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น กับตัวเอง ลืมแหละ คนเฮาฮักกันแพงกัน บ่มีความหายความยากเนาะ
สบายดีพี่น้อง มานั่งเป็นหมู่ทามอนก่อน
ลูกสาว <laughs> ลูกสาวหล่าฮักมา
เอากระตากเครื่องแล้ว
ซักเครื่องบ่
แกงซ่าเม็ดส้ม
แกงไข่มดแดง กินได้ไหม ไข่มดแดง
กินอิ่มเลยอ้วน
ทิ้งนั่นเสื้อผ้าหน้าแพรซักเองเฮ็ดเองหมดแล้วเสื้อเพิ่นก็ เครื่องแม่เปื้อนร้ายในตะกร้าเต็มเลยปะ เพิ่นแล้วไปซักให้แม่น่ะเสื้อผ้าน่ะ ไม่จะทิ้งซักเสื้อผ้าให้แม่ตากให้เรียบร้อย หูจักความอยู่แนวหูจักความกับหูจักความอยู่ สิ่งบ่ฮู้กับบ่ฮู้สมองซ่าพี่น้องเอ้ย
อะไรหวานๆทั้งเผ็ดทั้งนัว
แซ่บอ่ะถึงซักแซ่บแล้ว
มัน ชวดแกง
คิดบ่ทัน คิดบ่ทันการสิตอบการสิเว้านะ เป็นอย่างนั้น
เผ็ดคักขนาด <laughs> ไปแล้วแต่ว่าแซ่บ
เอ็นบ่แกงไข่ข่อย แกงไข่หมด
เผ็ดและแซ่บ
แซ่บไหม แกงไข่หมดแซ่บ
อืม
กินข้าวส่องเบ่ง ได้มาใหม่มาเลี้ยงเลยเด้อพี่น้องเด้อได้มาหน่อยมาแล้วร่วมไปเพิ่นเบิ่งนะเป็นตะแพงตะแพง
อ่ะบ่ให้อูบสับไปเหรอ
<laughs> ไปขอเอาอยู่บ้านใต้ขอน้ำเพิ่นเพิ่นอยากได้อันแป้งนัวโลนึง แม่มอนซื้อแป้งนัวให้โลนึง มาล้างอานล้างก็อานอีกได้ แต่แพงแต่แพง
เด้พี่น้องเล่นกับอันเอยด่างเพิ่น ตัวผู้เด้อพี่น้อง ตัวนี้น้อยใช่ นางกระดังแอนแอนค่ะ ไปแล้วฟู
เกลือเพิ่นมื้อเช้าทองเบ่งดึงอยู่ เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
บาย